เราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนณบัดนี้ คุณสมศักดิ์วงเวียนใหญ่สร้างขึ้นเพื่ออะไร
ผมสั่ง
ถูกต้อง คุณสมศักดิ์ต่อจากวันอาทิตย์เป็นวันอะไร
เป็นไปตามสถานการณ์
ถูกต้อง ไม่มีปีก แต่บินได้คิดว่าเป็นอะไรครับ
เป็นไปตามสถานการณ์
ถูกต้อง ธงชัยแม็กอินไตเป็นคนอะไร
คนไทย
ผิด คนไม่มีแฟน อะไรเอ่ย สูงกว่าเชียงใหม่
เครื่องบินการบินไทย
ผิด เชียงใหม่ ตัวอะไรหน้าเหมือนหมา แต่มีตาข้างเดียว
เนี่ย
ตอบได้หน้าด้านดีนะคะ ผิด คุณสมศักดิ์ใครน่ากลัวที่สุด
ภรรยาเรา
ถูกต้อง น่ากลัวไหม
เออ
ใช่ป่ะ ก้าวล่วงก้าวล่วง